เอาพีพีจ๋าความภาคภูมิใจ
ค่ะ
พีพีมองตรงลูก
ของคนไทยเลยขึ้นเวทีซูเปอร์โซนิกเป็นไงบ้างสำหรับเวทีนี้สำหรับเรา
พีพีมองตรงค่ะ
ก็ดีใจครับผม แล้วก็เป็นเป็นโปรเจกต์ที่พี่รู้สึกว่าเออมันเกินความคาดหมายของพี่เหมือนกัน
พีพีมองตรงลูก
ตัวพี่เองพี่เริ่มเข้ามาทำวงการไม่กี่ปีเองพี่รู้สึกว่าเออเป็นเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพี่มากและพี่รู้สึกว่าดีพี่ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้ไปขึ้นเวที Summer Sonic ครับ
ส่วนตัวตอนที่เขามาติดต่อตอนแรกๆเป็นไงฮะรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นไหมครับที่ต่อมาตื่นเต้นไหมคะ
ครับผม
ที่เขามาติดต่อครั้งแรกที่เรารู้ว่าเอ้ยเขาติดต่อเรามาเพื่อจะไปขึ้นเวที
ตกใจครับตกใจตอนที่พี่ๆทีมนาดาวนะครับผมเออมาบอกพี่ครั้งแรกพี่รู้สึกว่าตกใจมากๆเพราะว่าตัวพี่เองพี่ไม่เคยขึ้นเออเวทีสเกลใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วพี่รู้สึกว่า เออมันมันเป็น เขาเรียกว่าไงเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้แล้วอะพี่รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่พี่อยากจะตั้งใจทำมันมากๆ
อืมได้
เราได้ต้อง
ได้คุยกับบิวกิ้นไหมครับ
ได้คุยครับที่จริงที่จริงพอติดต่อมาเขาก็ติดต่อทั้งพีทั้งกิ้นเลย ก็พีก็ได้คุยกับบิวกิ้นเลยว่าเออแบบเราเราเราจะไหวไหมเราจะยังไงบิวกิ้นเขาก็ให้กำลังใจพีตลอดครับผมแล้วเขาก็บอกว่ายังไงมันเป็นประสบการณ์ที่ดีอยู่แล้วเราอยากให้ถ้าไปก็อยากจะไปด้วยกันครับ
เราเตรียมตัวโชว์ไปยังไงครับพี่
เออเตรียมโชว์ไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเอ่อ process การเอ่อวางแผนทำโชว์ครับผมก็ยังไม่ได้ final ว่าโชว์จะเป็นยังไงหรืออะไรยังไง แต่ว่าตอนนี้อยู่ใน process แล้วครับแล้วก็จะมีการซ้อมกันแน่นอนครับผมแล้วก็เรื่องโชว์ก็กำลังเอ่อให้คนช่วยประสานงาน แล้วก็ช่วยทำโชว์มาให้มันดีที่สุด
อย่างทีมทำโชว์นี่เราจะหาใครมาช่วยทำโชว์ฮะอย่างอย่างตอนนี้พีพีออกมาเป็นดูแลเองแล้วเป็นพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วเมื่อก่อนมีทำงานแล้วมีทีมนาดาวคอยบอกคุ้มอยู่พอตอนนี้พอเป็นงานนี้น่ะมันมันพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วเราจะหาใครมาช่วยในการทำโชว์ดีไซน์โชว์อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ที่จริงก็มีพี่เบลสุพลนะครับที่ที่ช่วยที่ช่วยมาดู part นี้ด้วยเพราะว่าฝั่ง part ที่เป็น music เนี่ยตัวพี่เองพี่พี่ให้พี่เบลช่วยดูด้วย แล้วก็ที่จริงพี่พี่นาดาวน่ารักมากเลย คือเขายังช่วยเหลือเราอยู่ถึงทุกวันนี้เลยหมายความว่าเราเราเขาส่งสิ่งนี้มาต่อแล้วเขาก็ คือหาทีมหาทุกอย่าง support เราอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีนี่เลยพี่ๆทุกคนทีมพีที่ที่คอย ช่วยกันทำโชว์
กดดันไหมฮะทุกคนอาจจะตามองอาจจะเป็น จากจากการประสบความสำเร็จของมิลลี่มาแล้วแล้วที่พอพีพีกฤษฏ์กับบิวกิ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยเรากดดันไหม
กดดันกดดันอยู่แล้วครับกดกดดันมากๆด้วยครับเพราะก็ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นมันเป็นเวทีแบบใหญ่ครั้งแรกของพี่เลยพี่รู้สึกว่าแบบ เออมันมันมันก็ใหญ่สำหรับพี่มากมันเป็นแบบ จากเด็กคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราแบบเราเริ่มจากการที่เรายังอายที่จะเดินข้ามถนนคนเดียวเลย ตอนนี้เราต้องมางานเวทีสเกลระดับนี้ติดต่อเรามาเราเราก็กดดันมากๆอยู่
ในใจคิดไว้ไหมฮะว่าอยากอยากเอาเพลงไหนเอาวัฒนธรรมไทยส่วนไหนที่ไปโชว์เขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่จริงก็จะมีเพลงเพลงของเราเองที่อยู่ในโชว์อยู่แล้วครับผมก็ยังไงก็เป็นเพลงไทยแน่นอนครับบางบางบางเพลงแล้วก็เดี๋ยวรอดูความเหมาะสมหน้างานแล้วกันว่าจริง ๆ แล้วเราควรจะ mix เอาเพลงอื่นมาปนด้วยไหมเพื่อเพิ่ม dynamic ให้กับโชว์หรือว่าอะไรยังไง อันนี้ก็ทีมกำลังทำการบ้านกันอยู่
มันจะมีบิวกิ้นไปด้วย
บิวกิ้นไปด้วยครับ
อ่าทีนี้เวลาขึ้นโชว์มันจะมีโชว์คู่ไหมหรือว่าโชว์แยกเดี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการขึ้นไปการโชว์
รอติดตามแล้วกันตัวพี่พี่รู้สึกว่าตัวพี่เองพี่ยังสรุปไม่ได้ เพราะว่ายังยังยังไม่ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่า วางโชว์กันมาเป็น process แบบเป๊ะๆๆๆเลยรออยากให้ทุกคนไปดูในโชว์เองด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วย
เวลาเตรียมตัวค่อนข้างสั้นเนอะมันไม่กี่เดือนก็จะถึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เราต้องยังไงฮะต้องทุ่มเทเวลาให้กับมันขนาดไหน
ก็ตอนนี้ก็ทางทางทีมก็พยายามจัดหาคิว manage คิวกันให้ให้มีเวลาที่จะซ้อมให้ได้มากที่สุดในในช่วงระหว่างโชว์ด้วยครับผมแล้วก็ที่จริงเรื่องเพลงที่ยังไม่ fix เพราะเอ่ออาจจะมีบางเพลงที่แทรกเข้ามานู่นนี่นั่นก็ปรับตามสถานการณ์ด้วยครับผมแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆคือพี่ว่าไม่ว่าจะเป็น choreograph การออกแบบโชว์อะไรต่างๆอันนี้ก็อยู่ใน process อยู่แล้วทางทีมก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่ครับ
งั้นฝากขอกำลังใจฝากขอกำลังใจก่อนแล้วกันกำลังใจกำลังใจกำลังใจ
ประเด็น มันจะแฟนคลับให้กำลังใจเต็มเลย
วันนี้วันนี้ก็ดีใจมากๆแล้วก็เนี่ยแฟนๆทุกคนมาให้กำลังใจกันหมดเรารู้สึกว่าแบบเออเราเราเราโชคดีมากๆที่มีเขาแล้วก็เนี่ย
อ่ะเห็นเมื่อกี้ร้องไห้เลยทีเดียว
นี่ก็จะร้องไห้เหรอครับ
เออจบจะเสียน้ำตา
<chuckles> ดีใจดีใจที่จริงดีใจมาก
งั้นพี่ผมอยากถามว่าประเด็นดราม่านะพี่อาจจะได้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 ยินบ้างแล้ว
ถามเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเลยค่ะพีพี
ๆครับ
เห็นได้เห็น
กับกับกับแฮชแท็กที่เกิดขึ้นในบ้านเราอันดับ
ทุกอย่าง
ได้
หนึ่งเลยทีเดียวนะพี่
ครับผมได้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อืมจริงๆถ้าถามถ้าถามพี่รู้สึกว่าพี่ก็เสียใจนะครับพี่ก็เสียใจกับกับกับเอ่อดราม่าที่เกิดขึ้นแต่ว่าพี่รู้สึกว่าถ้าเขาจะว่าพี่อะคนเดียวพี่พี่รู้สึกว่าเอออาจจะไม่ไม่ได้หนักเท่าที่เขาว่าบิวกิ้นด้วยที่เขาว่าทีมของพีด้วยเพราะพี่รู้สึกว่าคนเบื้องหลังจริงๆที่เขาทำงานกับพี่มา คือคนเบื้องหลังจริงๆที่เขาทำงานกับพีมาพี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากให้เขาเสียกำลังใจเลยที่ที่ได้มาทำงานกับพีแล้วก็พี่รู้สึกว่าทุกๆคนตั้งใจทุกๆคนทำทุกๆอย่างแบบด้วยด้วยความด้วยความคิดที่ว่าเราอยากจะทำมันให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าอยากอยากให้แบบคือเห็นใจทีมมากกว่าครับ
พี่ว่ามันแรงไปไหมคะ
อะไรนะครับ
แรงไปไหมคะ
มันแรงไปไหมกับคำพูดของเขาที่
ก็ที่จริงพี่ว่าเอ่อมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลด้วยทุกๆคนมีคนสองคนก็ต่างความคิดกันแล้วคนพันคนต่างความคิดกันทุกๆคนมีความคิดที่ต่างกันแต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันก็ก็เป็นพื้นที่ social ด้วยที่ที่ที่มันไม่ใช่มีแค่ตัวเพื่อนเขาหรือกลุ่มกลุ่มเพื่อนเขากลุ่มคนสนิทเขาดูแต่มันคือทุกๆคนที่ที่เสพตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนระวังกันตรงนี้ด้วยครับผมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะ
หลังที่ออกมาทัวร์ลงเขาค่อนข้างหนักเลยนะ
ครับ
ไปทัวร์ลงหนักมากเป็นไงฮะหลายคนก็ออกออกรับแทนเราเลยอะไรในฐานะเราที่เป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วก็มีแฟนคลับที่ออกรับแทนเราตลอดเลย
ดีดีดีใจมากๆครับดีใจที่พี่ๆทุกคนได้ให้การ support พี่มากขนาดนี้ดีใจที่มีแฟนๆอยู่ตรงนี้ด้วยดีใจที่คือพี่รู้สึกพี่โชคดีมากๆจริงๆที่ที่ที่มีแฟนๆเหล่านี้มีพี่ๆศิลปินที่รักพี่มากขนาดนี้
มันเป็นเรื่องราวให้พูดคุยกันถึงทั้งวงการเพลงบ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นว่าจุดประเด็นของเราเล็กๆอย่างเงี้ยแต่กลายว่าทุกคนมาพูดคุยกันในเรื่องประเด็นนี้ในวงการเพลงบ้านเราเลย
คือที่จริงพี่แค่รู้สึกว่าเราตัวพี่เองพี่อยากพี่ให้เกียรติทุกคนพี่เคารพการตัดสินใจของทุกคนพี่ก็อยากให้ทุกๆคนไม่ว่าใครก็ตามให้เกียรติแล้วก็เคารพการตัดสินใจพี่เหมือนกัน
มีน้ำตากับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
มีน้ำตากับเรื่องนั้นมีน้ำตากับแฟนๆมากกว่าเพราะว่าแฟนๆเขามาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้พี่รู้สึกว่าก็เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เราเราเตรียมตัวของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วก็ จะเป็นยังไงอะไรยังไงในอนาคตจะไปโชว์แล้วจะดีไม่ดีพี่รู้สึกว่าแต่แต่สิ่งที่พี่จะไปพี่จะไปแบบตั้งใจที่สุดแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุด
ความรู้สึกของบิลกินนะคะ
ทำ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพอแบบมีประเด็นนี้ขึ้นมาขณะที่เขาเที่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาก็ได้มีได้มีคุยกับเขาบ้างครับผมเขาก็เขาก็รู้ที่จริงเขารู้สึกคล้ายๆพี่ครับเขาก็เสียใจบ้างแต่ว่าเขาก็ไปเที่ยวอยู่ปล่อยให้เขาไปเที่ยวไปก่อนเขาจะแบบ
เออพักผ่อนเนาะ
happy time
คำคำขอโทษที่ออกมาจากทางค่ายและตัวศิลปินที่ออกมาคำมาขอโทษเราเออเรารู้สึกยังไง
ก็ ไม่เอ่อ ก็ขอบคุณขอบคุณแล้วกันครับผมที่ที่ที่ขอโทษด้วยแล้วก็ที่จริงรู้สึกว่า ก็ถือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์แล้วกันครับผมว่าครั้งหน้าๆเราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้ตัวพี่เองด้วยให้ให้ตัวพี่เองได้เรียนรู้ด้วยว่าที่จริงแล้วการที่เราจะพูดถึงใครการที่เราจะ โพสต์อะไรลงโซเชียลเนี่ยเราต้องระวังขนาดไหนแล้วก็ที่จริงแล้ว มันก็กลับมาเรื่องเดิมอะครับคือการที่เราต้องเคารพแล้วก็การที่เราต้องเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เราต้อง respect ซึ่งกันและกันนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพซึ่งกันและกันด้วยครับ
นอกจากคำขอโทษที่มาเป็น
ครับที่จริงเอ่อเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกับทางทีมอีกทีครับผมยังยังไม่แน่ใจเรื่องนี้เหมือนกันครับแล้วก็ ก็ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อบทเรียนเป็นประสบการณ์แล้วกันครับ
นอกจากคำขอโทษที่ที่ผ่านมาทางโซเชียลแล้วอ่ะมีหลังไมค์มาส่วนตัวถึงเราไหมคะ
เขามีติดต่อมาไหมคะ
เขาติดต่อมามั้ง
อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้พี่พูดตรงๆว่าพี่ไม่แน่ใจเลยว่าเขามีติดต่อมาหรือเปล่าเพราะว่ายังยังไม่ได้ยินฟีดยังไม่ได้ยินจากพี่ๆมาว่ามีใครติดต่อมาหรืออะไรยังไงแต่ว่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปคุยให้เคลียร์ก่อนว่าถ้าเขามีติดต่อมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆครับ
กับคำขอโทษที่เขาออกมาเราให้อภัยไหมคะยกโทษให้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้โกรธอยู่แล้วครับผมไม่ไม่ไม่ได้โกรธไม่ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับเขาเลยแค่รู้สึกว่าแค่อาจจะรู้สึกเสียใจบ้างที่ที่ที่บอกไปครับเสียใจกับทีมงานมากกว่าเสียใจกับตัวเองมันมันไม่ค่อยเท่าไรหรอกครับผม
ไม่ได้
อย่างวันนี้ค่ะเรื่องเห็น วันนี้มีการแบบว่าครมผ่านเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วยอีกหกสิบวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยในนามแบบพีพีกฤษฏ์เองรู้สึกยังไงบ้างแล้วอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีใจนะครับดีใจที่สุดท้ายเรื่องนี้ได้ได้เดินทางมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วพี่รู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ควรจะเป็น ครับผมแล้วก็คือไม่ไม่ใช่แค่เรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับหมายความว่าที่จริงมันคือเรื่องความเท่าเทียมกันของทุกๆคนเลยทุกๆคนควรจะ respect ซึ่งกันและกันทุกคน เป็นตัวเองในแบบของตัวเองได้ทั้งหมด โดยอยู่ในขอบเขตที่มีความรับผิดชอบอยู่ในหน้าที่อยู่ในกาลเทศะพี่ว่าตรงนี้มันมันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นตั้งนานแล้วครับ